โอเคครับ สวัสดีวัยรุ่นNmercyที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เป็นวันที่ทุกคนรอคอย วันนี้ผมจะมาประกาศผลรางวัลรหัสโยรุนะครับ ผมขอสามร้อย sub แต่ว่าไม่ถึงก็ผมก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยมันก็ทุกคนก็ช่วยกันเต็มที่แล้วครับ ยอดวิวห้าร้อยวิวนะครับห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าวิว คอมเมนต์หกสิบสามนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาแจกกันเลย โอเค เดี๋ยวตัดไปเจอกันที่เว็บสุ่มเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บสุ่มกันแล้วนะครับผม โอเคครับ ผมจะบอกกติกานะครับ ผมจะสุ่มให้ได้สามคนแล้วครับ แล้วผมจะทักไปให้รหัสเลยนะครับ ใครที่ตอบแชทผมหรือว่าอ่านเร็วสุดผมก็ให้ไปเลยนะครับ โอเคครับไม่พูดมั่งอะไรแล้ว เอาเลย ใส่ลิงก์ตรงนี้ครับ กดสตาร์ท กดสตาร์ทสิครับ เฮ้ย อ๋อ กดผิด <laughs> โทษทีครับ กดเก็บ กด get comment ก่อน โอเค กด start โอเคครับ คนนี้เป็นคอมเมนต์ที่หนึ่งนะครับ แต่ไม่ใช่ครับ เอาใหม่ เอาใหม่อีกทีหนึ่ง ไม่ได้นะครับ คนตะกี้ยังไม่ได้นะครับ โอเคครับ คนเดิมครับ อยากได้เพราะอยากมีรหัสโยรุ โอเคครับ เฟซชื่อ นาคินนะโอเค เดี๋ยวผม add ไปทักไปนะครับ รีบตอบแชทด้วยแล้วกันครับ คนที่สองกันเลยครับ คนนี้ครับเรียวตะตื่นเต้นดี โปรไฟล์เป็นนารุโตะขอครับ โดนเกรียนมีรหัส มีเอ๊ะมีหลักฐานครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมทักไปอย่างเร็วเลยนะครับ คนสุดท้ายครับจะเป็นใครเอ่ย โอเคจุดคอมเมนต์ได้เท่มากครับ โอเคครับ คนนี้ครับ ถ้าถ้าออนไลน์นะครับ เพราะผมโดนแฮ็กครับ ผมจะเอารหัสไปคืนเพื่อน แต่ผมไม่มีครับขอรหัสขอนะครับ โอเคครับ Facebook ทาท่านะครับ โอเคครับ เราได้ครบสามคนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำการแอดแล้วให้รหัสเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ